สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเมื่อนี้มาพบพ้อกับบ่าวตึงครับ บ่าวตึงมีงัวโคมหนึ่งครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกครับลูกตัวที่สามครับเป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ เพิ่งออกได้ยี่สิบมือครับพี่น้องครับ ออกได้ยี่สิบมือครับเป็นลูกเพศผู้ครับ สีแดงสดๆครับพี่น้องครับ แม่ได้ลูกมาแล้วสามตัวนี่ครับตัวที่สามครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ ดำครบเครื่องครับงวดตัวนี้ครับโค้งสางใหญ่ครับนมสีเต่าครับ มึงครับนมครับ โอ้ยลูกงามแห้งครับพี่น้องครับลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ มึงครับ ยี่สิบวันนั่นเองครับออกได้ยี่สิบวันครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ นั่นหนาย่นๆเลยครับพี่น้องครับได้จักสามเดือนเฮ็ดเขาพอดีครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับงวดตัวนี้ครับ แม่ท้ายสูงร้อยสามสิบครับ เพิ่นครับสวดทรงเพิ่นครับ โอ้ยโครงสร้างใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ งวดตัวนี้บ่าวตึงเปิดไว้ครับโคมแม่ลูกครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันครับพี่น้องครับ โอ้ยราคานี่ครับ น่าสนใจครับงวดตัวนี้ครับห้าหมื่นหนึ่งพันครับ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับพี่น้องครับ เพิ่นครับ ออกได้ยี่สิบวันครับพี่น้องครับ โอ้งามแห้งครับงวดโคมนี่ครับ เล็บเล็บบ่สันบ่ยาวครับเล็บงามครับ ลูกเพิ่นได้ฉีดยาวัคซีนแล้วเด้อครับลูกเพิ่นฉีดยาวัคซีนแล้วครับ ลูกเพิ่นฉีดยาวัคซีนให้แล้วครับ น้ำปีสกินครับฉีดเรียบร้อยครับ อุ้ยแม่โค้งสางใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบครับแม่เพิ่นครับ ง้อเชื่องครับง้อเชื่องครับ มันครับ หน้าตาครับ โอ้ยลูกงามแห้งครับพี่น้องครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ เพิ่งได้ยี่สิบวันครับ แม่โค้งสางใหญ่ครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับลูกกับแม่นี่ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันครับไก่ไก่ไม่ลดรับส่งครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ บ้านหน้าวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เมื่อนี้มีงัวโคมหนึ่งมาฝากครับพี่น้องครับ เพิ่นได้ลูกมาแล้วสามตัวครับตัวที่สามยืนอยู่ทางข้างนะครับ ใครสนใจครับเห็นที่บ่าวตึงแล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับนมสีเต้าครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับตัวนี้ครับ ลูกได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยครับ แม่เพิ่นเดี๋ยวบ่าวตึงไทย พยาธิก็บำรุงให้ครับ เลี้ยงไปอีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้นครับงัวปีละลูกครับตัวนี้ครับ งัวกลับบ้านครับปีละลูกครับ ลูกเพิ่น เอส เค ห้าสองศูนย์ครับพี่น้องครับ อุ้ยงามแห้งครับงัวโคมนี่ครับ ราคาก็น่าซื้อน่าเลี้ยงแห้งครับห้าหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับงัวโค้งสางใหญ่ๆแนวนี้ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ รอบหน้านี่สิเป็นตัวแม่เด้อครับ เด้อลูกเพิ่นครับ อาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้ครับ เอาไปรุ่นเอาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกเพิ่นคักๆก่อนครับ งัวเชื่องครับงัวเชื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้ย เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ เรื่องสีบ่ผิดหวังครับงัว เอส เค ห้าสองศูนย์นี่ครับ เบิ่งครับ อุ้ยงามแห้งครับพี่น้องครับ ลูกปูนี่ใหญ่ไว้เด้อครับ แม่ก็ใหญ่อยู่แล้วครับ เบิ่งแน่ครับ งามแห้งครับ ได้จักสามเดือนเฮ็ดเขาไว้เลยครับ พี่น้องครับ ลูกเพิ่นครับ บ่ผิดหวังครับสำหรับลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ รอบหน้าผสมเทียมอีกครับ อาจจะได้ตัวแม่ก็ได้ครับ โคมนี่บ่าวตึงเปิดเบาๆครับห้าหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ ไก่ไก่มีรถรับส่งนะครับ เด้อโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ ผู้งามแห้งโคมนี่ครับ ราคากับพอฟังครับพี่น้องครับบ่ถูกบ่แพงครับ เป็นลูกเพศผู้ครับ อายุยี่สิบวันครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่อยมาครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ